สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับการแพทย์แปดนาที เย้ การแพทย์แปดนาทีนะ ครั้งนี้ครั้งที่ หกร้อยสิบเจ็ด แล้วนะครับผม ประจำวันนี้วันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ อยู่กับผมนายแพทย์โอฬาริก มุสิกวงศ์นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้วนะครับ เป็นอย่างไรบ้างนะ ภาพและเสียงวันนี้นะฮะ ขออนุญาตดูเวลาหน่อยนะ สี่ทุ่มครึ่งนะฮะ เวลาดีนะครับ ภาพและเสียงเป็นอย่างไรบ้าง ทักทายกันมาได้นะครับ เซฮาย เอ่อ เรามีไฟสะท้อนเข้าแว่นตามกันเนาะ <laughs> นะครับ อ่ะ นี่ไม่มีแล้ว ต้องเงยหน้าหน่อย สะท้อนเข้าแว่นตา อ่ะ โอเค นะครับ ท่านใดเข้ามาแล้ว เช็คภาพและเสียงกันให้สักนิดหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตเปิดดู เออ มีคนดูอยู่นะฮะ เดี๋ยวนะ เย้ แต่ว่ายังไม่มีใครคอมเมนต์มาเลยนะครับ อ่ะ มาแล้วฮะ คุณฮานาฟี เสียงและภาพชัดดีนะ ขอบคุณนะฮะ ที่คุณฮานาฟีนี่เป็นเขาเรียกอะไร แฟน จะว่าแฟนครับ เป็นผู้ติดตามตัวยงเลยนะ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ทุกคอมเมนต์ดีๆ มีประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของท้องวัยรุ่นเรื่องของมะเร็งปากมดลูกนะฮะ ขอบคุณมากๆอีกทีนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ วันนี้ที่เราบอกว่าเราจะสรุปวิธีการรักษาช๊อกโกแลตซีสต์สรุปแนวทางนะ การรักษาช๊อกโกแลตซีสต์ภายใน แปด นาทีนะครับ ขออนุญาตเริ่มเลยฮะ อันแรกฮะ ต้องรู้จักก่อนว่าภาวะเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่หรือว่าช๊อกโกแลตซีสต์เนี่ยนะครับ ที่เป็นคำที่คนรู้จักกันจริงๆแบ่งเป็นใหญ่ๆอะไรบ้างนะครับ เพิ่งพูดไปไม่กี่วันที่ผ่านมาครับ หนึ่งนะ เป็นที่ถุงน้ำที่รังไข่ เราเรียกว่าช๊อกโกแลตซีสต์อันนี้อันที่หนึ่ง สองนะครับ เป็นที่บริเวณเยื่อบุในอุ้งเชิงกราน หรือว่าเราเรียกว่า peritoneal endometriosis อันนี้อันที่สองนะครับ สามนะครับ เป็นบริเวณที่อยู่บริเวณด้านหลังมดลูกนะครับ เข้าไปที่ช่องคลอดนะครับ ฝังลึกลงไปในเนื้อนะครับ อันที่สองเป็นที่ผิวๆใช่ไหม อันที่สามเนี่ยฝังลึกลงไปนะครับ เราเรียกว่า deep นะครับ deep infiltrative endometriosis นะครับนะบางทีเขาเรียกว่า ดี อี นะ deep endometriosis ก็นิยามก็คือหนาลงไปเกิน ห้า มิลลิเมตร เราถือว่าเป็น deep แหละนะครับ ก็กระจายกันไปหมด อันนี้อันที่สาม อันที่สี่นะครับ เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่แทรกเข้าไปที่เนื้อมดลูกนะ เรียกว่า adenomyosis นะครับ adenomyosis อันนี้คือชนิดนะครับ อย่างที่หนึ่งต้องรู้ ต่อมานะครับจะต้องมีการซักประวัติตรวจร่างกายแล้วก็การส่งตรวจตามห้องปฏิบัติการ ประวัติสำคัญมากนะฮะ สามอที่เคยพูดมาก่อนหน้านี้นะครับหนึ่งอาการเป็นอะไรนะครับมาด้วยมาด้วยอาการปวดท้องประจำเดือนนะครับหรือว่าอาการปวดตลอดเลยปวดท้องเรื้อรังเมนมาก็ปวดเมนไม่มาก็ปวดนะครับ หรือมาด้วยคำก้อนในที่ท้องนะครับหรือมาด้วยภาวะมีบุตรยาก หรือว่ามาด้วยภาวะเวลาเป็นเมนปัสสาวะมีปัญหา เวลาเป็นเมนอุจจาระมีปัญหานะครับหรือว่าเป็นเมนมาแล้วปอดแตกนะครับอันนี้คืออาการนะครับโอ้โหอันนี้คือรายละเอียดเห็นไหมเวลาคุยกับคุณหมอเนี่ยอาการต้องละเอียดอย่างนี้เลยนะฮะ อันที่สองนะฮะอายุตอนนี้เราอายุเท่าไหร่เราอายุเพิ่งสิบห้า สิบหกหรือว่าเรากำลังอยู่ในวัย เจริญพันธุ์นะยี่สิบถึงสามสิบอย่างนี้เป็นต้นหรือว่าเราใกล้จะหมดประจำเดือนแล้วอายุสี่สิบเกือบห้าสิบนะครับอายุมีส่วนสำคัญมาก อันที่สามนะครับความอยากมีลูกอันนี้สำคัญมากๆนะฮะ เลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวาเลยนะฮะการรักษาเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่สำหรับคนที่อยากมีลูกกับคนไม่อยากกับคน ระหว่างคนที่อยากมีลูกกับคนที่ไม่อยากมีลูก แตกต่างกันเยอะมากๆนะหมอบอกเลยเยอะมากๆนะครับ ต่อมาก็คือ ประวัติการรักษาก่อนหน้านี้นะการรักษาก่อนหน้านี้เคยทำอะไรมาบ้าง ในการรักษา อาการที่เป็นมาใช่ไหม ไม่ว่าจะปวดท้องเมน ไม่ปวดท้องแม้กระทั่งตอนไม่มีเมนนะอาการเรื่องของคำก้อนได้อาการเรื่องของ ปัสสาวะมีปัญหาเวลาเป็นเมนอุจจาระมีปัญหาตอนเป็นเมน ก่อนหน้านี้เคยรักษาอะไรมาบ้างอันนี้สำคัญมากๆนะฮะ ประวัติถ้าอยากมีลูกนะฮะเคยไปทำเด็กหลอดแก้วมาหรือเปล่าเคยฉีดเชื้อมาหรือเปล่าพยายามเองนานเท่าไหร่อันนี้คือเรื่องของการรักษา อาการต่างๆที่มาหาหมอก่อนหน้านี้อันนี้คือสี่ข้อนะฮะหนึ่งอายุเอ่อหนึ่งอาการสองอายุสามอยากมีบุตรและสี่คือการรักษาก่อนหน้านี้เตรียมตอบคำถามมาได้นะครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะนำไปสู่วิธีการรักษานะครับ วิธีการรักษามีอะไรบ้างหนึ่งใหญ่ๆนะใช้ยานะครับยาก็แยกเป็นอีกฮอร์โมนกับ ไม่ใช่ฮอร์โมน สองนะครับการผ่าตัดการผ่าตัดก็มีอีกนะการผ่าตัดเปิดหน้าท้องการผ่าตัดส่องกล้องนะครับ ผ่าตัดแต่ละอย่างก็มี เน้นลงไปอีกนะฮะ ผ่ายกพวงออกทั้งหมดนะ ผ่าเอาเฉพาะ รอยโรคออกเหลือมดลูกเหลือรังไข่ไว้เพื่อเตรียมสำหรับการตั้งครรภ์นะครับผ่าละเลาะเฉพาะแค่พังผืดเพื่อให้มีลูก นะครับ จะผ่าด้วยวิธีไหนอีก จะผ่าโดยวิธีใช้จี้ไฟฟ้านะครับ จะผ่าด้วยวิธีใช้เลเซอร์นะ จะผ่าโดยวิธีใช้น้ำฉีด โอ้โห มีหลากหลายเทคนิคมากมายนะครับ ผ่าเอาเฉพาะที่เนื้อที่ตัวมดลูกออกนะครับ ในคนที่เป็น adenomyosis อย่างเงี้ย เอาเนื้อที่ผิดปกติออก แล้วก็เย็บมดลูกให้เล็กลง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือวิธีแนวทางการรักษา และยังมีอีกนะฮะ เดี๋ยวนี้เขามีเขาเรียกว่า non invasive นะเขาจะมี invasive คือพวกผ่าตัดเปิดหน้าท้องใหญ่ๆ minimal invasive คือผ่าสองกล้อง non invasive คือไม่ต้องมีอะไรผ่าเข้าไปเลย เช่นใช้ไฮฟูนะครับ ซึ่งหมอจะบรรยายวันพฤหัสเนี่ยอันนี้ใช้ไฮฟูเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือแนวทางการรักษาเห็นไหมครับ รวมไปถึงมีพวก alternative นะครับ หรือ complementary เช่น จะฝังยา จะฝังเข็ม จะใช้ยาจีน อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ก็เป็นแนวทางการรักษาอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ แต่แน่นอนต้องย้ำอีกทีนะฮะ ขึ้นอยู่กับอาการที่มาและความอยากมีลูก เมื่อกี้นี้คือให้ยาผ่าตัด นี่ยังไม่ได้พูดถึงมีลูกนะ การมีลูกเนี่ยเป็นอีกหนึ่งหัวข้อใหญ่เลยสำหรับคนที่เป็นเยื่อบุโพรงมดลูกเจริญผิดที่นะครับ เพราะเขาก็จะเถียงกันอีกว่า ในคนนี้จะผ่าหรือไม่ผ่าซีสสามเซน ถ้าอยากมีลูกจะผ่าดีไหม จะผ่าด้วยวิธีไหน หรือว่าจะเอาไปทำเด็กหลอดแก้วเลย จะดูดช็อกโกแลตซีสออกมาทิ้งอย่างเดียวดีไหมโอ้โห รายละเอียดเยอะแยะมากมายนะครับ เราไม่ตอนนี้เอางี้ ณ ปัจจุบันหมอไม่สามารถสร้าง scenario ได้นะครับ เพราะว่ารายละเอียดมันเยอะมากเห็นไหมครับ รายละเอียดเยอะแยะมากมายเลย ต้อง ต้องคุยนะต้องคุยเป็นรายๆไปที่เขาเรียกว่า tailor made อะ personalized treatment อะ personalized medicine อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็เป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังในวันนี้ แปด นาทีพอดีเลยนะฮะ รวมเวลาทักทายด้วยเนาะ โอเค ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่อยู่ด้วยกันวันนี้ โห มีคอมเมนต์เยอะมากเลยอ่ะ คุณกิ่ง คุณโฟ โฟวิลนะครับ สวัสดีคุณไบมิน สวัสดีนะครับ เฟิร์น สวัสดีครับ เป็นสิริเป็นไงบ้างคะ สบายดีไหม เมื่อไหร่จะมาเยี่ยมที่ปราจีนนะ ตอนนี้เรากำลังทำเรื่องท่องเที่ยวเยอะมากเลยนะครับ สีสวยสดใสนะ คุณซันนี่ สวัสดีครับ อ่า เป็นยังไงบ้าง จบแล้วไปอยู่ที่ไหนเนี่ยนะครับ หรือว่าเรียนต่อ บอกกันหน่อยนะครับ คุณชยานิตสวัสดีครับ คุณสริสานะครับ พี่ปะละนะครับสวัสดีครับภาพและเสียงดีขึ้นเยอะนะฮะเราสายอุปกรณ์ฮะผมสายอุปกรณ์ครับพี่ คุณนุดาสวัสดีครับ คุณเกศ รรินสวัสดีครับใบมิ้นสวัสดีนะครับคุณโสภาคุณหนูสวัสดีครับ คุณณรงค์คุณอ้อมสวัสดีครับผ่าตัดได้เดือนหนึ่งพอดีเลยเนาะ นะครับฝนตกดูแลสุขภาพตัวเองด้วยขอบคุณนะครับ อ่า โอ้คำถามแปลกๆนะต้องมาเราต้องคอยตอบคำถามเลยนะครับคุณอรินดาคุณตุ๊กตาคุณนกสวัสดีครับ เอ่อคุณอย่างที่บอกเลยฮะมันไม่มีแบบไหนดีกว่ากันนะขึ้นอยู่กับอาการเป็นอะไรต้องตอบคำถามที่ ที่หมอพูดไปเมื่อกี้เนี้ยให้ได้นะครับอายุอาการอยากมีบุตรการรักษาก่อนหน้านี้เป็นต้นนะครับ คุณนินิวสวัสดีนะครับโอเคนะครับก็ทักทายทุกท่านขอบคุณทุกท่านนะฮะที่อยู่ด้วยกันวันนี้ นะครับแปดนาทีพอดีเลยนะฮะเกินมาจากการทักทายนิดหน่อยนะครับผมสุดท้ายก็เหมือนเดิมนะฮะขออนุญาตฝาก YouTube Twitter Instagram นะครับเว็บไซต์เว็บไซต์นี้ไม่ค่อยได้อัปเดตแล้วเดี๋ยวต้องมีเวลาต้องไปนั่ง กดคลิกคลิกอัปเดตนะครับผมและยังไงเราพบกันอีกทีวันพรุ่งนี้นะครับการแพทย์แปดนาทีเพราะสุขภาพที่ดีเริ่มต้นที่ตัวเราเองครับผมสวัสดีครับ